สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมา เดี๋ยวผมจะขอทบทวนให้ทุกคนเห็นความเจ๋งของ VBA กับ SQL กันอีกสักครั้ง สอง ครั้งสั้นๆ ทุกคนครับ ตั้งข้อสังเกตครับไฟล์ฐานข้อมูลผมไม่ต้องเปิดขึ้นมาก็ได้ ผมสามารถอยู่ที่คำสั่งตรงนี้ และนี่ก็คือคล้ายๆคำสั่ง Criteria Filter Advanced Filter ถูกต้องไหมครับ คล้ายๆทุกคน แล้วผมไปที่ Run แล้วตามด้วย Run หนึ่ง สอง สาม ทุกคนตั้งข้อสังเกตไหมครับ ไม่ต้องเปิดไฟล์ฐานข้อมูลขึ้นมาก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งคือ ผมสามารถเปิดไฟล์ฐานข้อมูลด้วยก็ได้นี่ครับ เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงทุกคน นี่ตอนนี้ผมเปิดไฟล์ฐานข้อมูลขึ้นมาด้วยนะ แล้วผมก็อยู่ที่คำสั่งถูกต้องไหมครับ ไปที่ Run แล้ว Run หนึ่ง สอง สาม นี่คือความเจ๋งของ VBA และ SQL และในคลิปที่ สอง คลิปนี้ ผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้คำสั่ง SQL Statement หรือ SQL Command ในส่วนที่เป็นฐานที่มั่นทุกคนครับ ในส่วนของเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามผมมาได้เลยครับ มาดูสเต็ปตั้งต้นกันทุกคนครับ แล้วผมจะจับประเด็นเริ่มต้นกันอย่างไร ผมแนะนำอย่างนี้ทุกคนตั้งข้อสังเกตก่อนครับที่ Data ทุกคนตั้งข้อสังเกตไหมครับ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบน Excel ก็คืออะไรครับ เริ่มต้นที่คำสั่ง sort ทุกคนเห็นไหม sort คอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งเป็นหลัก หรือต้องการ sort มากกว่า หนึ่ง คอลัมน์ เช่นคอลัมน์สาม คอลัมน์สี่ อะไรก็ว่าไป และอีกส่วนหนึ่งก็คือ Filter และก็อะไรครับ Advanced Filter นี่คือจุดตั้งต้นของคำสั่ง SQL Command ทุกคน เปรียบเทียบกับ Excel เดิมๆ แบบนี้ได้เลยครับ หรือถ้าใครใช้งานสูตรตั้งแต่ Excel สามหกห้า ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไป ก็จะคล้ายๆกับสูตรเหล่านี้ทุกคนครับ sort เห็นไหม sort ก็คือ หนึ่ง คอลัมน์เป็นหลักใช่ไหมครับ ส่วน sort by นั่นคืออะไรครับ มากกว่า หนึ่ง คอลัมน์ก็ได้ เช่นเดียวกันคำสั่งอะไรต่อทุกคนครับคำสั่งที่เป็นสูตรฟิลเตอร์แบบนี้เขาเรียกว่าสูตรถูกต้องไหมครับ แล้วเปิดวงเล็บ ทุกคนตั้งข้อสังเกต include ไหม include ก็คือคล้ายๆเป็น criteria เป็น condition และก็ส่วนสำคัญที่เป็นพื้นฐานอีกส่วนหนึ่งก็คืออะไรครับ สูตร and สูตร or อะไรเทือกนี้ทุกคนครับ นี่คือการตั้งหลักพื้นฐาน Excel เพื่อไปสู่คำสั่ง SQL Statement ซึ่งตอนนี้ทุกคนเห็นความจริงแล้วว่า ตัวที่จะช่วยเพิ่มพลังให้เราก็คือ SQL นั่นเองทุกคน คราวนี้พอผมตั้งต้นบน Excel แบบนี้ได้เสร็จปั๊บ สเต็ปต่อไปทุกคน ผมจะไปเปิด OpenAI เข้ามาช่วยในการเรียนรู้แบบภาพรวมภาพแรกก่อน และเดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะพาทุกคนมาลงมือทำให้เห็นกันแบบจะๆนะครับ สเต็ปนี้ผมจะเปิด OpenAI ขึ้นมาแล้วถามคำถามประมาณนี้ก่อนแล้วกัน What is SQL Statement หรือ SQL Command ทุกคนลองตั้งข้อสังเกตได้เลยครับ นี่คือคร่าวๆภาพแรกทุกคน ต่อไปจะเป็นในส่วนของคำถาม S Q L Command Order by Order by เปรียบเทียบได้กับคำสั่ง sort ทุกคนครับ ตั้งข้อสังเกตได้เลยครับ ผมเลื่อนให้ทุกคนเห็นตัวอย่างคำสั่งแบบนี้เลย นี่ครับทุกคนครับมากไปน้อย ถูกต้องไหมครับ น้อยไปมาก A to Z Z to A ทุกคน ผมเลื่อนให้ทุกคนดูต่อครับ S Q L Command Top N Example นี่คืออะไรครับคำสั่ง Top N ค่อยๆ ตั้งข้อสังเกตดูครับอ่ะผมเลื่อนให้ดูต่อครับ ต่อไปคำสั่ง S Q L Command Limit N Example อ่ะลองตั้งข้อสังเกตดูนะครับ คำสั่งต่อไปทุกคนครับ S Q L Command Where greater than example มาแล้วครับ เริ่มมีเงื่อนไขแล้วถูกต้องไหมครับ เงื่อนไขนี้ถ้าเปรียบเทียบก็จะคล้ายๆกับฟิลเตอร์และสมมุติผมมาตรงนี้ทุกคนครับนี่ครับ number filter greater than ตรงนี้ทุกคน แสดงว่า where ก็คือเหมือนคำสั่งฟิลเตอร์และก็เงื่อนไขของคำสั่งฟิลเตอร์นั่นเอง เปรียบเทียบกันอย่างนี้ได้เลย ต่อไปครับ ผมเลื่อนให้ดูต่อครับ S Q L command where between example between คู่กับ and ถูกต้องไหมครับ ทุกคนลองตั้งข้อสังเกตเลยครับ เขาจะมีคำสั่ง between and ให้เลยทุกคน แต่ถ้าเป็นคำสั่งฟิลเตอร์ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมครับเขาก็จะมี between แล้วก็ and ให้แบบนี้เลยทุกคน นั่นคือผมเปรียบเทียบให้เห็นเป็นภาพประมาณนี้ทุกคนครับ และผมขอ cancel อย่าลืมว่าตอนนี้เราเป็นการเรียนลัดผมคร่าวๆทุกคนครับประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ S Q L command where between more example ผมก็พยายามดูตัวอย่างเพิ่มเติมเห็นไหมครับนี่ฮะเขายกตัวอย่างไว้แล้วครับ อยู่ในช่วง สิบถึงยี่สิบ แล้วก็มีการซอสด้วยครับนี่ครับ descending ทุกคน ต่อไปครับ S Q L command where and or example แสดงว่าผมก็อยากดูตัวอย่างเพิ่มเติมอ่ะเนาะเกี่ยวกับ logic อย่างเช่นเวลาที่ผมต้องการฟิลเตอร์คอลัมน์นี้ และตามด้วยคอลัมน์นี้อะไรแบบนั้นทุกคนครับ อย่าลืมว่า OpenAI เขาจะ summary ให้เราคล้ายๆเป็นการ brief ถูกต้องไหมครับทุกคน เรียนรู้กันแบบด่วนๆกันไปเลย ต่อไปครับผมเลื่อนให้ดูต่อทุกคน S Q L command where and or more example เห็นไหมครับ หมายถึงเราก็อยากรู้อะไรก็ more เข้าไปเรื่อยๆก็ได้ความหมายนะครับ ดูอีกมีตัวอย่างเพิ่มเติมอีกไหม อยากดู or อย่างเดียวอ่ะ or อย่างเดียวเห็นไหมครับ ในส่วนต่อไปมาดูคำสั่งเกี่ยวกับ where equal to text กันบ้างทุกคนครับ ดูตัวอย่างกันเลยครับ เท่ากับข้อความอะไรเขาว่ากันไปทุกคน ต่อไปครับตั้งข้อสังเกตต่อครับ S Q L command where begin with text ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าผมใช้ Excel ชีวิตก็จะเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมครับ นี่ครับ begin with ทุกคนเริ่มเห็นแล้วถูกต้องไหมครับว่าวิธีการตั้งคำถามใน OpenAI เริ่มต้นทุกคนก็หยิบยกเอาคำถามต่างๆ ข้อความต่างๆ เหล่านี้ใส่เข้าไปได้เลยทุกคน นั่นคือ keyword นั่นเองทุกคนครับ ผมไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ตั้งข้อสังเกตไหมถ้าเกิดว่า begin with หมายถึงว่าขึ้นต้นด้วยอะไรดีและลงท้ายด้วยอะไรก็ได้ เปลี่ยนจากเท่ากับเป็น like ทุกคนครับ ขึ้นต้นด้วยข้อความอะไรก็ได้ แล้วเครื่องหมายนี้จะหมายถึงดอกจันหรือว่าอะไรก็ได้กี่ตัวก็ได้ ทุกคนตั้งข้อสังเกตนะครับ SQL ก็ถือว่าเป็นภาษาหนึ่งภาษาเขาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน syntax ไวยากรณ์บ้างทุกคน แล้วตั้งข้อสังเกตเปลี่ยนจาก double quote เป็นอะไรครับ single quote ทุกคน ตั้งข้อสังเกตล้วนๆเลยครับ ต่อไปไปดูต่อ อ่า นั่นคือคำถามที่ผมถามต่อไปทุกคนครับ ดูผลลัพธ์กันสิครับ ต่อไปครับผมเลื่อนให้ดูต่อทุกคน not begin with ทุกคนครับ ลองไปดูซิเขาจะเขียนออกมาได้อย่างไร ไม่เท่ากับตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นคำว่า not like ในกรณีที่เป็น begin with ตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับ ต้องมองเป็นกรณีกรณีไปทุกคน มาถึงตรงนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่าคำสั่ง SQL OpenAI เขา brief มาให้ผมแบบนี้ และเดี๋ยวใน step ต่อไป ผมจะพาทุกคนไปลองประยุกต์ใช้กันแบบ step by step กันไปเลยทุกคนครับ มาดูตัวอย่างที่ หนึ่ง กันเลยทุกคน โชว์ข้อมูลทั้งหมดพร้อมจัดเรียงตัวเลข salary จากมากไปน้อย ทั้งหมดก็คือดอกจัน ผมเตรียมทุกอย่างไว้เพื่อลดเวลาในการเรียนรู้ทุกคนครับ Order by ก็คือจัดเรียงซอสถูกต้องไหมครับ จัดเรียงอะไรทุกคน salary ผมก็ใส่เข้าไปตรงนี้ทุกคนเห็นไหมครับ ที่ผมจุดๆไว้ ผมก็พิมพ์เลย salary ใส่ให้ถูกต้อง มากไปน้อยก็คือ DESC ย่อมาจาก descending เสร็จเรียบร้อยผม run หนึ่ง สอง สามทุกคนดูผลลัพธ์สิครับ นั่นคือข้อมูลทั้งหมดทุกคอลัมน์เลย แล้วก็จัดเรียง salary ตามนั้นเลยมากไปน้อย ต่อไปตัวอย่างที่ สอง ทุกคนครับ ต่อเนื่องกันมาเลย ผมต้องการซอสสองคอลัมน์ครับ ซอสที่ไหนก่อนทุกคนครับ gender เป็นแบบ A to Z แล้วตามด้วย salary จากมากไปน้อย นี่คือคำสั่งที่ผมตั้งต้นไว้แล้วใส่เข้าไปเลยตรงนี้ว่าเป็นอะไรครับ gender ทุกคน เป็นแบบไหนครับ A to Z ascending A S C แล้วตามด้วย salary ผมก็ใส่เข้าไปเลย salary ทุกคนครับ แล้วหลังจากนั้นผมไปที่ run แล้ว run หนึ่ง สอง สาม ดูผลลัพธ์สิครับ ตั้งข้อสังเกตที่ gender ถ้า gender ซ้ำกันก็จะไปซอสที่ไหนต่อครับ salary ทุกคนครับ ตั้งข้อสังเกตทีละชุดแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือความจริงทุกคน ต่อไปตัวอย่างที่ สาม ทุกคนสั้นๆครับ โชว์ข้อมูล สาม รายการที่อยู่ด้านบนสุด ตอนนี้ทุกคนตั้งข้อสังเกตที่ ไอ ดี ของไฟล์ฐานข้อมูลก็ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็คลิกลงไปตรงนั้นแล้วก็พิมพ์คำว่าอะไรครับ top แล้วก็เคาะ space ว่าเป็น สาม แล้วตามด้วย run แล้ว run หนึ่ง สอง สาม นั่นคือผลลัพธ์ทุกคนครับ ต่อไปตัวอย่างที่ สี่ ทุกคน โชว์ข้อมูล สาม รายการที่อยู่ด้านล่างสุดคำว่าล่างสุดนี่คือล่างสุดของฐานข้อมูลทุกคน ตั้งข้อสังเกตที่ ไอ ดี ครับ หลังจากนั้นผมทดสอบแบบนี้ก่อนก็ได้ทุกคนครับ ยังไม่ต้อง order by ผมคอมเมนต์แบบนี้ก่อน แล้วลอง run ดูครับ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ แสดงว่าโดยปกติแล้วก็คือ top มองจากบนลงล่าง แต่ผมต้องการมองจากล่างขึ้นบน ถูกต้องไหมครับตัวอย่างนี้ นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องมี order by ตอนนี้ผม order by ที่ไหนดีที่สุดทุกคนครับ ไอ ดี ผมก็ใส่เข้าไปตรงนี้ว่าเป็น ไอ ดี ค่อยๆตั้งข้อสังเกตครับ แล้ว run หนึ่ง สอง สาม ทุกคน นั่นคือประเด็น แต่ผลลัพธ์ยังไม่จบทุกคนครับ ต้อง order by แบบไหนด้วยทุกคนข้อเคาะเข้าไปนิดหนึ่งว่าเป็นอะไรครับ DESC ก็คือมากไปน้อยถูกต้องไหมครับ ผมก็ run ต่อ หนึ่ง สอง สาม สังเกตดูผลลัพธ์ทุกคนครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมต้องการเอา สามสิบแปด ขึ้นก่อนแล้วตามด้วย สามสิบเก้า แล้ว สี่สิบ ล่ะ จะทำอย่างไรดี ติดตามชมกันต่อในตัวอย่างที่ ห้า เลยครับ มาดูคำถามข้อที่ ห้า ทุกคนต่อเนื่องจากคำถามข้อที่ สี่ กันมาเลย โชว์ข้อมูล สาม รายการที่อยู่ด้านล่างสุด เรียงตาม ไอ ดี จากน้อยไปมาก แสดงว่าผมอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้เลยถูกต้องไหมครับทุกคนครับ วิธีการทุกคนตั้งข้อสังเกตดู Query ก่อนหน้านี้ อี เอ็กซ์ สี่ ทุกคนครับ นี่คือผม Order by ที่ไหนครับ Order by ที่ ไอ ดี อ่าตั้งข้อสังเกตอีกครั้งทุกคน นี่คือคำสั่งก่อนหน้านี้ตัวอย่างที่ สี่ และในตัวอย่างที่ ห้า Query ซ้อน Query กันไปเลย select star from top สาม sheet หนึ่ง order by ไอ ดี แล้วหลังจากนั้นผมต้องการเรียงตาม ไอ ดี จากน้อยไปมาก แสดงว่าตรงนี้ผมก็น่าจะใส่คำว่าอะไรทุกคนครับ ไอ ดี แล้วก็อะไรต่อครับจากน้อยไปมากก็เป็นอะไรครับ เอ เอส ซี เสร็จเรียบร้อยตรงนั้นไม่เกี่ยวผมลบออกไป นั่นคือคำสั่งทุกคน ขอตั้งข้อสังเกตตรงนี้ทีครับ นี่คือ Query ครั้งที่ หนึ่ง นั่นคือ Query ซ้อน Query นั่นเอง แล้วไปที่ run run หนึ่ง สอง สาม ผลลัพธ์ยังไม่น่ารักทุกคน ผมตกอะไรไป ผมตกตรงนี้เป็นอะไรครับ D E S C ตั้งข้อสังเกตอีกทีครับ นี่คือชุดที่ หนึ่ง ทุกคนแล้วไปที่ run แล้ว run หนึ่ง สอง สาม เสร็จเรียบร้อย สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ นี่คือ ห้า ตัวอย่างของการประยุกต์ใช้งานในคลิปนี้ ในตัวอย่างต่อๆไปทุกคนสามารถติดตามชมกันได้ต่อในคลิปต่อไปหลังจากนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม